ก็ถ้าเราเจอเหตุการณ์คนที่หมดสตินะคะ เรามีความรู้เราก็ไปประเมินคนไข้ก่อนเลยว่าเขาหายใจไหมหัวใจหยุดเต้นไหมแล้วก็รอบๆมีเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติไหมนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราไปถึงที่ผู้ป่วยหรือว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุ ล้มหมดสติไปเราประเมินเสร็จเรารู้แล้วเขาไม่หายใจไม่มีชีพจร เราก็คือต้อง ขอความช่วยเหลือ โดยการบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะเราก็หาคนมาช่วยว่ามีคนหมดสติ แล้วก็ให้เขาโทร 1669 เพื่อที่จะแจ้งทางทีมที่จะมาช่วยต่อไป แล้วก็ให้นำเครื่อง AED หรือว่าเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติมาด้วย หลังจากนั้นเราก็คือช่วยกดหน้าอก ทันทีเลยนะคะ อัตราก็คือ 120 ครั้งต่อนาที ซึ่งอันนี้ต้องฝึกให้เป็นกดให้เป็นก็จะสามารถช่วยได้ เวลาเรากดเราก็กดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าประมาณ 200 ครั้ง หรือจนกว่าเครื่อง AED จะมาถึง นะคะ เมื่อเครื่อง AED มาถึงเนี่ยเราก็คือจะ ใช้เครื่อง AED ติดเลยนะคะแล้วก็จะประเมินเรื่องของภาวะหัวใจคนไข้อีกทีนึงเครื่องมันเป็นระบบอัตโนมัติ มันจะบอกเราเลยว่าคนไข้เป็นยังไงต้องช็อกไม่ช็อกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำตามเครื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องฝึกใช้เครื่องให้เป็นนะคะ ฝึกตั้งแต่เรื่องของการกดหน้าอกให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กด เรื่องของการใช้เครื่องให้เป็น อันนี้จะสามารถช่วยชีวิตได้ นะคะ พอเราฝึกเสร็จอันนี้ก็คือขั้นตอนของการช่วยเหลือเบื้องต้นที่เราสามารถช่วยคนไข้ได้ แล้วก็ต้องทำภายใน 4 นาทีนะ การกดหน้าอกเพื่อให้มีเลือดไปเลี้ยงสมอง แล้วก็มีเรื่องของออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง เราต้องทำภายใน 4 นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยเบื้องต้นถูกต้องคนไข้ก็จะมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น พอทีมที่เป็นทีม จากโรงพยาบาลมาช่วยต่อก็จะพาคนไข้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือต่อไป นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสำคัญก็คือของผู้ประสบเหตุเบื้องต้นเนี่ยถ้ามีความรู้เนี่ยต้องตั้งสติก่อนเลย ตั้งสติเสร็จก็ขอความช่วยเหลือให้เขาโทร 1669 แล้วเราก็ประเมินคนไข้ว่าเขามีสติไหม เขารู้ตัวไหม เขาหายใจไหม หัวใจเขาหยุดเต้นไหม ถ้าเขาไม่มีลมหายใจ หัวใจหยุดเต้น เราก็กดหน้าอกช่วยชีวิต แล้วถ้าเครื่องมาเราก็ใช้เครื่องช่วย พอเครื่องมันบอกว่าคนไข้ไม่มีชีพจรหัวใจหยุดเต้น ให้ช็อกเครื่องเราก็กดช็อกก็จะช่วยคนไข้ได้ ค่ะ
ถ้าใช้เครื่องเสร็จปุ๊บเครื่องมันจะบอกเราเลยใช่ไหมว่า
ค่ะ ตัวเครื่องมันเป็นระบบอัตโนมัติ
ต้องช็อตบ่อยไหม
ใช่
อ๋อมันจะบอก
เราจะช็อกประมาณครั้งหนึ่งพอชักช็อกครั้งหนึ่งแล้วก็จะประเมินคนไข้ว่ามีชีพจรหรือยัง
ให้ก่อน เราก็จะประเมิน อ๋อเราก็ต้องวัด
ใช่ค่ะ เครื่องก็จะบอกด้วยว่ามีชีพจรแล้ว หรือว่าเราคลำเองก็จะเจอ นะคะ
ถ้าสมมติเจ้าหน้าที่ยังไม่มานี่ก็คือ
ทำไป
ก็ดูอาการไป
ค่ะก็คือเราก็จะประเมินหลังจากที่เราปั๊มไปครบรอบนะคะครบรอบของการปั๊มเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีนาฬิกาจับอะไรเราก็ประมาณ200ครั้งนะคะแล้วเราก็จะประเมินว่าเขามีชีพจรมายัง แต่ถ้ามีเครื่องที่ติดอยู่เนี่ยเครื่องก็จะบอกให้ว่ายังไม่มีชีพจรให้ช็อก เราก็ช็อกไป1ครั้งค่ะแล้วถ้าเกิดช็อกเสร็จถ้าเกิดยังไม่มีชีพจรก็ต้องปั๊มต่อ
ช็อกเสร็จแล้วก็ประเมิน
อย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าช็อกแล้วยังไม่เราก็ปั๊มต่อ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดช็อกเสร็จเนี่ยปรากฏว่า คนไข้มีชีพจรเราก็จะไม่ช็อกคนไข้แล้วเราก็จะหยุดปั๊มแล้วก็ให้การรักษาอย่างอื่นต่อซึ่งณปัจจุบันที่แบบเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยถ้าเราอย่างที่บอกเรามีสติแล้วโทร1669ตามทีมช่วยเหลือที่เป็นทีม advance ของโรงพยาบาลมาทันเนี่ยเขาก็จะปฏิบัติต่อแล้วช่วยเหลือขั้นสูงต่อไปคนไข้ก็จะมีโอกาสรอดชีวิต แต่สำคัญที่เรา4 นาทีแรกที่เราเจอเนี่ยค่ะถ้าเราช่วยถูกต้องเราก็จะทำให้คนไข้รอดชีวิตแบบกลับมาเดินได้เลยค่ะ ก็ถ้ามีความรู้ใช้ได้เลยนะคะถ้ามีความรู้สามารถใช้เป็นเนี่ยนะคะเราหยิบมาเนี่ยเราก็คืออยู่ที่ขั้นตอนอย่างที่บอกอะถ้าคนไข้ไม่มีชีพจรเราติดเสร็จแล้วมันบอกว่าต้องช็อกนั่นหมายความว่าเราก็ใช้เครื่องช็อกได้เลยเพราะเป็นวิธีการช่วย ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทำได้ถ้ามีความรู้และได้ฝึกฝนมาค่ะ ก็วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีนะที่จะได้ฝึกแล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะ ทำให้เป็นแล้วก็ได้ช่วยคนไข้หรือว่าได้ช่วยผู้ประสบเหตุอื่นๆอย่าลืมนะคะทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ค่ะ